มาพี่น้อง ต้มยำปลาช่อน ตัวหนึ่ง เบิ่ง ผมจะให้เบิ่งไส้มัน ต้มยำปลาช่อนใส่พริกชาโค นี่พี่น้อง ไส้ปลาครับผม ทีเด็ดเลยปลาช่อน ต้มปลาช่อนต้องได้กินตัวนี้ครับผม จั่งสิเอิ้นว่าครบองค์ประกอบของความแซ่บพี่น้องเนาะ ไส้ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อยากบ่ เบิ่งว่า ไขมันติดเต็มเลยครับผม ตรงไส้นะครับผมเนาะพี่น้อง หวาน อื้อหือ เนื้อก็แน่น อุดมไปด้วยไขมันครับผม เบิ่งว่า ไขมันปลาแล้วก็เนื้อปลาพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เฮ็ดอย่างดีเลยเด้นี่ เบิ่งว่าไขมันยังอยู่ในนี่อยู่เลย อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ครับ ต้มยำแล้วก็ ตัวนี้จะช่วยตัดคาวอย่างดีเลย พริกชาโคของเรา แซ่บๆ พี่น้อง ไอ้มันๆ นี่บ่แม่นมันหยังเด้นี่ <laughs> มันปลาทั้งนั้นเลยพี่น้อง บ่แม่นมันหมูมันหยังนะ เบิ่งแต่ไส้พุงโลดนี่ ทีแรกนี่เกาะบักอย่างหลายเด้ เนี่ยจนละลายออกเบิดแล้ว ต้มยำปลาช่อนครับผม ใส่พริกชาโคแซ่บๆ พี่น้องครับผม เบิ่งเด้อ ผมจะให้เบิ่งนี่ ฮู้บ่ว่าปลาเดือนธันวาเป็นจั่งใด ปลาเดือนธันวาเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เห็นบ่ เหมือนปลาช่อนทั่วไป แต่ว่าเพิ่มเติมมาก็คือความมัน ไขมันของปลาเบิ่งพี่น้อง อู้ย ทั้งนั้นแหละผมแทรกเข้าไปในเนื้อเบิ่งเด้อพี่น้อง แทรกเข้าไปในเนื้อมีแต่ไขมันทั้งนั้นครับผม อู้ เบิ่ง เนื้อติดมันนะครับผม อื้อหือ คักขนาดพี่น้อง โอ้โห มันเต็มท้องครับผม